โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวายังอยู่กันที่ตำบลท่ามะนาวอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะกับทริปสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติของรายการเราครั้งที่ 26 แล้วนะเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว วันนี้มาอยู่ที่นี่เพราะว่าได้ยินเสียงเล่าลือว่าหมู่บ้านนี้ตำบลนี้เนี่ยเขาเป็นแหล่งที่มีสิ่งแวดล้อมที่น่าสนใจ มีการพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง มีแต่ของสุขภาพดีให้รับประทานแถมอร่อยด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำให้รู้จักกับแขกรับเชิญท่านที่2ค่ะเป็นเชฟประจำตำบล <laughs> ไม่ใช่ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาว ท่านนายกวสันต์ดอนชัยนั่นเองสวัสดีค่ะเอ๊ะนามสกุลคล้ายๆกับคุณหมอต่ายนะคะ
ครับสวัสดีครับหญิง คุณหมอเป็นคนใช้ที่บ้านครับ <laughs> คนใช้งานผมใช่ครับผม
เป็นคนใช้งาน ภรรยา
เป็นภรรยาครับนะ
คุณหมอต่ายเป็นภรรยาต้องบอกว่าทำงานกันให้ชุมชนกันทั้งสามีภรรยาอย่างเข้มแข็งมากๆเลย
อ่ะ ใช่ครับ
และหญิงบอกแนะนำเป็นเชฟนี่ไม่ผิดนะเมื่อกี้ไปยืนผัด
นะ
ผักบุ้งไฟแดงอยู่
ครับผม
เอ๊ะท่านนายกไปเก็บผักบุ้งมาแถวไหนคะ
อ๋อผักบุ้งเราจะมีกลุ่มเกษตรปลอดภัยนะครับเป็นกลุ่มวิสาหกิจที่เราปลูกในมุ้งอะฮะซึ่งจะเป็น
นี่ค่ะมุ้งอยู่ข้างๆนี้เลย
ผักบุ้งที่ไม่ใช้สารเคมีเราจะใช้ปุ๋ยจากชีวภาพก็คือใช้จากมูลสุกรครับ
ค่ะ คือได้ข่าวว่าที่นี่คืออะไรนะเป็นหมู่บ้าน Zero Waste
ใช่ครับเป็นเมืองตำบลคาร์บอนต่ำอะครับผม
คาร์บอนต่ำแปลว่าอะไรคะตำบลคาร์บอนต่ำเนี่ย
อาใช่ครับ ก็คือเป็นตำบลที่มีการจัดการเรื่องของก๊าซเรือนกระจกอะครับก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่เป็นต้นเหตุหรือว่าสาเหตุหนึ่งของก๊าซเรือนกระจกครับเรามีการจัดการด้วยเรื่องของเอามาทำเรื่องของคาร์บอนเครดิตอะครับ
มีอะไรบ้างอะไรที่เป็นคาร์บอนเครดิต
ก็จะมีเรื่องของ พลังงานทดแทนเรื่องการขนส่งเรื่องการเกษตร
ค่ะ
การเพิ่มประสิทธิภาพพลังงานแล้วก็เรื่องของการปลูกป่าพวกเนี้ยแล้วก็เรื่องการจัดการของเสียที่ตำบลทำ
ซึ่งเราได้ครบมาหมดเลยไหม
ของเราตอนนี้ที่เราได้คาร์บอนเครดิตนะฮะที่เข้าโครงการทีเวิร์ก็คือเรื่องของการจัดการของเสีย
อ๋อจากการจัดการของเสีย
ก็คือการเอามูลสุกรมาทำเรื่องของก๊าซชีวภาพมูลสุกรเนี่ยเรามาหมักเป็นก๊าซก่อนเอาก๊าซไปใช้งานส่วนที่เหลือจากการหมักก๊าซแล้วก็คือมูลสุกรมันก็จะเป็นปุ๋ย
อ๋อ
เราก็เอาส่วนนี้มาทำปุ๋ยขนาดฟาร์มนี้จะมีประมาณ600ตัวครับฟาร์มใหญ่
600ตัวแต่ไม่มีกลิ่นขี้หมูเลยก็คือหมูขี้หมูเอาไปทำแก๊สชีวภาพกากเอามาปนปุ๋ยหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ก็คือมันกระบวนการผลิตก๊าซเนี่ยฮะเราจะมีการใช้งานทั้งหมดเลยฮะตั้งแต่มูลสุกรออกมาก็เอาไปหมักก๊าซก่อนเอาก๊าซไปใช้เป็นก๊าซหุงต้ม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนน้ำที่หมักก๊าซแล้วก็เอาไปทำปุ๋ยนะฮะแล้วก็มูลสุกรหมักแล้วมันจะไม่ค่อยมีกลิ่นฮะคุณหญิงมันก็จะส่งไปทำเป็นปุ๋ยได้หมดเลยครับ
อ๋อสุดยอดมากเลยเห็นบอกว่าตอนนี้เลยกลายเป็นแหล่งเห็นปตท.มาสนับสนุนใช่ไหมคะ
นะ ใช่ครับผม
ปตท.มาสนับสนุนเห็นบอกตอนนี้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับ ใช่ครับ
คนมาเที่ยวเยอะมากคนมาเที่ยวเยอะมากมาดูงานแต่ว่าเห็นบอกว่าตอนนี้หน้าตาของการมาดูงานเปลี่ยนไป
มาดูงาน ใช่ครับ
เปลี่ยนไปเพราะอะไรคะท่านนายก
เราต้องขอบคุณบปอนะฮะคณะของบปอเข้ามาแล้วก็
ค่ะ
ชุมชนมี การศึกษาดูงานเป็นประจำแต่ว่าเรายังมองว่าเรามีรายได้จากการที่คณะมาดูงานน้อยทางวปอก็เลยมาสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนนะครับเพื่อทำให้คณะที่มาดูงานเนี่ยชุมชนมีสินค้าขายแล้วก็สามารถมีรายได้จากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาดูเรื่อง
มีรายได้จากอะไรได้บ้างคะที่มาตอนนี้
ตรงนี้ที่เราเห็นนะฮะก็คือในชุมชนเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าโอท็อปหรือว่าแม้แต่ผักก็ดีนะฮะหรือว่าสินค้าจากชุมชนนะฮะซึ่งแน่นอนล่ะเราได้ขายสินค้านะครับอันที่สองฮะการที่คณะเข้ามาก็ต้องมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ ชาวบ้านที่เขาทำประกอบอาชีพจากได้ระดับหนึ่งก็มีการเพิ่มกำลังผลิตแล้วก็จะได้รายได้เพิ่มขึ้นนะครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้คือพอมีรายได้อาหารก็ทำให้อร่อยแล้วอาหารเขานะจัดจานนี่ททท.เข้ามาเอาเชฟมาสอนเลยนะ
ใช่ครับ
สวยงามเดี๋ยวท่านผู้ชมดูได้เลยนะคือนอกจากรสชาติอร่อยเป็นปลาก็ปลาแม่น้ำ
ใช่ครับ
ปลาแม่น้ำป่าสัก
ใช่ครับจากเขื่อนป่าสัก
จากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เป็นปลาคัง
ใช่ครับ
ก็คือเรียกว่ามากันอยู่ตรงแถวๆนี้นะ
ครับผม
แล้วขนมก็มีเครื่องจักสานเป็นภาชนะสวยงามเห็นบอกว่าตอนนี้สุขภาพกายสุขภาพใจของผู้สูงอายุในหมู่บ้าน
ครับ
ดีมาก
ใช่ครับ ในชุมชนเราจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะฮะแต่ว่าเรายังขาดกระบวนการที่จับมาเรียงร้อยนะครับการที่วปอเข้ามาเนี่ยอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนเอาอาหารที่เป็นของพื้นบ้านพื้นเมืองหรือว่าผลิตภัณฑ์เช่นน้ำอ้อยหรืออะไรที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเอามาจัดเรียงให้เป็นระบบนะครับเพื่อให้สวยงามแล้วก็สามารถเพิ่มมูลค่าขึ้นได้ครับ
ของดีมีคุณภาพทำให้สุขภาพดีด้วยทำให้รายได้เพิ่มขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูหน้าตากันได้เลยนะคะว่าอาหารอร่อยอร่อยจริงๆที่นี่อะไรเด็ดบ้างนะ
ถ้าลพบุรีก็ต้องปลาส้มปลาซิวแก้วนะฮะมี
มี
ผัดหมี่ซึ่งเป็นผัดหมี่แบบโบราณนะฮะ
อร่อยมาก
ของผู้ถิ่นใช่ครับแล้วก็มีผักบุ้งไฟแดง
โอ้ผักบุ้งสด
ใช่เก็บจากฟาร์มแล้วก็เอามาผัดผักบุ้งไฟแดงพิเศษนะที่นี่ฮะนอกจากว่าเป็นผักอินทรีย์แล้วเรายังใช้พลังงานบริสุทธิ์ก็คือใช้แก๊สจากหมูสุกร
นี่มันอร่อยตรงแก๊สขี้หมูนี่แหละ
ใช่ครับผม
สุดยอดมากๆเลย
อร่อยครับผม
ใครอยากชิมต้องมาที่ท่ามะนาวแล้วเรายังจะได้ไปดูความรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องนิทรรศการซึ่งสวยงามมากเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเป็นเมืองคาร์บอนความสำคัญของการลดคาร์บอน
ครับผม
ทำได้อย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นมาที่นี่ได้อบต.ท่ามะนาว
อบต.ท่ามะนาว
ค่ะ
อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
ท่านนายกวสันต์รอต้อนรับแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะท่านนายกขอบคุณมากๆเลยมีความสุขมากๆกับการมาที่นี่นี่แบบมารับพลังบวกอากาศบริสุทธิ์มากไร้ PM 2.5 แน่นอนค่ะและนี่คือรายการชีวิตชีวาในวันอาทิตย์นี้นะคะเดี๋ยววันอาทิตย์หน้ากลับมาพบกันใหม่ยังมีบรรยากาศควันหลงของทริปนี้นะ2 วัน 1 คืน 3 จังหวัดนี่เรียกว่าสวยงามอลังการจริงๆทั้งสระบุรีลพบุรีและชัยภูมิค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมกันไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ถูกใจทุกอย่างเลยโดยเฉพาะปลาซิวแก้วอร่อยมากค่ะแอบไปขอผักบุ้งไฟแดงอร่อยมากอีกเช่นกัน
ผัดหมี่ครับอร่อยครับผัดหมี่แล้วก็ปลาคัง ผัดเผ็ดก็อร่อยครับอร่อยครับอร่อยทุกอย่างแล้วก็สะอาดด้วย แล้วก็มีลมโชยอ่อนๆ
ดีค่ะอาหารใช้ได้ชาวบ้านทำนะใช้ได้เลย
การจัดนี่เขาอบอุ่นแล้วก็ต้อนรับอย่างดีค่ะแล้วก็ การจัดวางอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวยผัดหมี่ใส่กระด้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาทำสวยค่ะ
ยินดีมากๆเลยค่ะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เราเป็นเกษตรกรนะคะแล้วผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเนี่ยเราทำเองนะคะเกษตรกรก็ปลูกเองปลอดสารนะคะเราก็มีความยินดีรู้สึกตื่นเต้นมากที่ คณะมาเที่ยวชมนะคะแล้วก็จะเพิ่มรายได้ให้กับทางเกษตรกรนะคะ
สัปดาห์หน้าการดูแลสุขภาพโดยใช้สเต็มเซลล์ห้ามพลาดนะคะ